คุณยุพา ปะภูสโร เจ้าหน้าที่เกษตรประจำตำบลทองเอนทำงานคลุกคลีกับพี่น้องเกษตรกรมานานนับสิบสิบปี เป็นคนทำงานจริงจัง มุ่งมั่น ใส่ใจทุกรายละเอียด เข้าถึงชุมชนทุกชุมชนในตำบล เป็นผู้ที่ให้ความรู้ ความเข้าใจ แนะนำ และส่งเสริมในด้านต่างๆการปลูกพืช การลดต้นทุนการผลิต การทำการเกษตรอินทรีย์ และการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำ ติดตามผล ตั้งแต่เช้าจรดเย็น คุณยุพา ผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่ใจไม่เล็กคนนี้ ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค เข้าถึงพื้นที่ทุกพื้นที่ด้วยหน้าที่และหัวใจที่ปรารถนาจะเห็นเกษตรกรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าอากาศจะหนาว ฝนตก ฟ้าร้อง บางครั้งต้องขับรถฝ่าเปลวแดดอันแสนร้อนที่แผดเผา มอเตอร์ไซค์คู่ชีพคันเก่าๆ กระเป๋าเอกสาร แจ็คเก็ตสีหม่น ขับรถฝ่าความร้อนเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ทำด้วยหัวใจที่ทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ทำโดยไม่ได้ปริปากบ่นหรือหวังผลประโยชน์ใดๆ ทำไปด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบสื่อตรง ทำงานแทบทุกวัน ทุกพื้นที่ในตำบล ชาวบ้านรู้จักกันเป็นอย่างดี คุ้นเคยและรักใคร่ผู้หญิงคนนี้ ดังญาติพี่น้อง พื้นที่ในตำบลทองเอนมีความเจริญรุ่งเรืองเติบโตอย่างมีศักยภาพ ทั้งทางด้านการเกษตรและกลุ่มแม่บ้านหรือวิสาหกิจชุมชน อาทิเช่น กลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์บ้านทุ่งรวงทองหมู่ที่ 10 ของตำบลทองเอน หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมหวานบ้านทองเอน ซึ่งก็เจริญเติบโตอย่างมั่นคงและเข้มแข็งด้วยการส่งเสริมแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงตลอดมาของคุณยุพา ปะภูสโล คนดี คนเก่ง คนขยัน ซื่อสัตย์ใส่ใจ เข้าใจ แม้งานจะหนักเหน็ดเหนื่อย ก็ยังคงทำหน้าที่อย่างอดทน พี่น้องชาวตำบลทองเอนต่างยืนยันตรงกันว่า ยุพา ปะภูสโร คือคนเกษตรต้นแบบที่จะอยู่ในหัวใจของทุกคนในตำบลทองเอนตลอดไป
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มี
ผมผู้ใหญ่สาครมังคะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับ มีความรู้สึกกับยุพา คือเหมือน ในหมู่บ้านของเราทั้งตำบลนี่นะมีความรู้สึกว่ายุพาเหมือนพี่น้องไม่เคยคิดเป็นเรื่องอื่น นะครับ ยุพาทำงานทุกวันนี้ทำเพื่อประชาชนนะครับในหมู่10หรือหมู่ทุกหมู่15หมู่บ้านของตำบล เป็นคนสู้งานนะครับสู้งานทุกสิ่งทุกอย่างทำงานไม่เว้น เสาร์อาทิตย์ ทำ จนกว่าจะมืดหรือจะค่ำ งานของเขาถ้าได้รับคำสั่งมาทุกอย่างยุพาจะทำทั้งหมด ไม่มียกเว้น
เกษตรยุพาหรือถ้าว่าพื้นถึงเกษตรยุพาเหตุงาน เป็นข้าราชการแต่เหตุงานบ่คือ ราชการทั่วไปการทำงานของเกษตรยุพาก็คือตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงแลง6 โมงแลงเนี่ยเกษตรยุพายังขี่รถตอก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 อยู่ตามชุมชนเลยไปหาผู้ใหญ่บ้านคนนั้นไปหาผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไปหาเกษตรคนนั้นยานเอกสารตกหล่นยานให้ความซอยเลือเกษตรกร บ่ทั่วถึงที่เข้าเดือดร้อนที่เข้า ยืนคำข้อให้ซอยเรือบ่ว่าสิเป็น ด่านซอยเรือด่านน้ำท่วมเขาด่านเพียกินเขา เกษตรยุพานี้ ดีแท้ๆตั้งแต่เหตุงานก็เกษตรยุพามาเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน มา20 กว่าปีละ ทุกคนถามได้เลยในเขตตำบลทองเอนในคนตำบลทองเอนเนี้ย15 หมู่บ้านถามได้เลยว่าเกษตร ยุพาเนี่ยเป็นคนยังได้ทุกคนหักเกษตรยุพา
ชื่อนะคะรัฐสรอัครศิลป์วงศ์ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ รู้จักพี่ยุพาตั้งแต่ทำขนมอยู่บ้านเจ๊กีนะคะ พี่ยุพาเป็นคนที่น่ารัก เป็นเกษตรที่ใจดี เข้ากับคนได้ง่าย ไม่ถือเนื้อถือตัว พี่ยุพามาที่ร้านเจ๊กี มาดูการทำขนมนะคะ เป็นกันเองมากค่ะ ไม่ถือตัว พี่ยุพาเป็นคนดีทำงานเก่ง ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทำงานเพื่อ ชาวไร่ชาวนาจริงๆ
พี่ยุพาเป็นคนดีครับ คือ ผมรู้จักกับพี่ยุพามาตั้งแต่ปี 46 47 แล้วครับเริ่ม ประสานงานกับพี่ยุพาคือ เริ่มจากโรงเรียนเกษตรกรนะครับ คือมันเป็นโอกาสของเราที่ว่า จะลดต้นทุน คือเขาพี่ยุพาเขาเป็น คนมาแนะนำว่าให้ลดต้นทุนการผลิตเนี่ยโดยไม่ใช้สารเคมีครับ คือใช้ อินทรีย์ชีวภาพ เป็นหลัก ในการทำงานของพี่ยุพาแกเป็นคนขยัน มานี่ต้องนู่นโมงก่อนโมงเช้าบางทีมาถึงผมแล้วแต่มาทำ ขึ้นทะเบียนเกษตรหรือมาประชุมอะไรต่างๆเนี่ยครับ เกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ยแกจะมาแต่เช้า
ผมประทับใจพี่ยุพามากเลยก็คือว่า เกษตรกรของตำบลทองเอนเนี่ยพี่ยุพาแกจำลายมือได้หมดนะครับ ซึ่ง เกษตรกรจะไม่สามารถปลอมลายเซ็นได้เลยนะครับ ซึ่งแกจะเป็นคนท้วงติงมากเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับการลายเซ็นชื่อการขึ้นทะเบียนนะครับ แกเข่งมาก ซึ่งเกษตรกรก็ ทีแรกก็มีการอาจจะมีการปลอมแปลงหลอกลวงกันบ้างแต่ทีนี้แกจำได้หมดนะครับ ซึ่งไม่มีใครกล้าแกครับ
ค่ะวรรณสุดาวงศ์วัฒนคุ้มนะคะ สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือความเรียบง่าย ความเรียบง่ายความเป็นตัวตนที่พี่ยุพามีอยู่ นั่นคือความประทับใจในเรื่องส่วนตัว และอีกอย่างนึงก็คือว่าที่สูงสุดในก็คือด้านการทำงานความรับผิดชอบ เพราะว่า <coughs> ที่สัมผัสกับพี่ยุพานะคะ ซึ่งตัวเองก็ ตำแหน่งในที่ก็เชื่อมโยงกันอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือในด้านเกษตรกร ก็คือชาวไร่ชาวนาเนี่ย ที่สัมผัสกับพี่ยุพาได้ก็คือว่า พี่ยุพาเนี่ยไม่ได้ทำแค่เฉพาะหน้าที่ นะคะ ไม่ได้ทำแค่หน้าที่เกษตรตำบล แต่ พี่ยุพาทำเหมือนกับว่าคนทองเอนคือพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ก็ชื่อบุญสมเสือเอี่ยมนะคะรู้จักกับพี่ยุพามาตั้งแต่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พี่ยุพาเนี่ยเปรียบเสมือนพี่คนหนึ่งที่ได้รู้จักกันมาเนี่ยเพราะว่าพี่ยุพาเป็นคนหนึ่งที่นำโครงการข้าวพันธุ์ดีมาให้กับหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี้ยชาวบ้านนะไม่ค่อยมีทุนในการประกอบในการทำนาเท่าไหร่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าจะขาดแคลนพอได้เข้ามาเป็นผู้ช่วยแล้วได้รู้จักกับพี่ยุพาพี่ยุพาก็เอาโครงการนี้เข้ามา ซึ่งทำให้ ชาวบ้านมีข้าวไปหว่านได้ปลูกกัน พอปลูกกันแล้วได้ผลผลิตมาก็เอาเงินมาใช้หนี้ค่าข้าว
ฉันนางสาวมารีแก้วเหล็ก เป็น แม่บ้านของกลุ่มเกษตรกรทองเอนนะคะ กลุ่มปลาส้ม มีความรู้สึกกับคุณยุพา ก็คือคุณยุพามาทีแรกเลย ก็คือเราได้รู้จักกันตั้งแต่มาครั้งแรกเลย คุณยุพาจะเข้ามาในกลุ่มมาดูแลกลุ่มปลาส้มของเรา ก็ทำให้เราสนิทสนมกันมาก คือเขาเป็นคนกันเอง ทำอะไรก็คือแบบ จะต้องมาคุยกันปรึกษากันก่อน แล้วก็ เวลาเราจะไปไหน จะไปออกร้านที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือคุณยุพาเขาก็ต้องมาหาเราก่อน ก็คือปรึกษากันเขาไม่เคยคิดว่าเขาคือเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเลย น้ำท่วมเราก็มาพักอยู่ด้วยกัน คือคุณยุพาก็มาพักอยู่ด้วยกันทำอะไรกันก็คือเหมือนพี่เหมือนน้อง
พี่ยุพาเหรอขี้เหนียวโอ้ล้อเล่นอย่าโกรธนะ ยุพาเป็นคน คุยสนุกถ้ามาที่กลุ่มแล้วก็จะคุยได้ทุกเรื่อง พูดตลก แล้วก็เป็นคนตรงต่อเวลา
พี่ยุพาคือตัวอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงที่ เราสัมผัสได้จริงๆเป็นบุคคลต้นแบบบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดที่น้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันของพี่ยุพานะคะ ด้วยเงินเดือนหรือว่าตำแหน่งของพี่เนี่ยสามารถมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ได้อย่างสบายแต่ว่าสิ่งที่หนูเห็นพี่เขาใช้ก็คืออันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปไม่ฟุ้งเฟ้อนะคะ
หากวันหนึ่งมันถึงเวลาต้องตาย จะมีใคร ที่ไหนเขาโมทนา จะมีบ้างไหมใครเสียน้ำตา ก่อนจะลาฝากอะไรไว้ในแผ่นดิน ก่อนจะลาฝากอะไรไว้ใน แผ่นดิน